สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง Science Cloud Podcast สำหรับคนไม่มีเวลาตามข่าววิทยาศาสตร์ วันนี้นะอยู่กับพี่ปุ๊กนะคะ ที่จะมาเล่าข่าววิทย์ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ปุ๊กแล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังด้วยนะคะ ข่าวแรกเลยเป็นเรื่องราวของอวกาศที่ค่อนข้างจะดังในโลกออนไลน์พอสมควรกับยาน Blue Ghost ของบริษัทเอกชนที่ชื่อว่าบริษัท Fly Fly Aerospace เนาะ
อืม
ลงจอดดวงจันทร์ได้สำเร็จแล้วเมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมา แต่ว่า Blue Ghost ของ Fly Fly เนี่ยเป็นบริษัทเอกชนลำดับที่ 2 เนาะที่ส่งไปลงดวงจันทร์ได้ โดยลำดับแรกเนี่ยจะเป็นบริษัท Intuitive Machine ส่งไปลงจอดบนดวงจันทร์ได้สำเร็จเมื่อปี 2566
ค่ะ ซึ่งยานสำรวจ Blue Ghost ค่ะ เขาก็บอกว่าลงจอดพื้นที่มาเรคีเซียมนะคะ หรือว่าทะเลแห่งวิกฤตนั่นเอง โดยสามารถปรับเส้นทางเพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายค่ะ แล้วก็สามารถลงจอดได้อย่างแม่นยำภายในระยะ 100 เมตรนะคะน้องนัท แล้วก็เขาก็ยังบอกอีกว่าจากจุดหมายเนี่ยใกล้บริเวณเนินเขามงลาตรีค่ะ บนดวงจันทร์นั่นเอง
หลังจากที่ Blue Ghost ลงจอดดวงจันทร์สำเร็จสิ่งที่โลกได้มาอันดับแรกเลยคือภาพถ่ายพื้นผิวดวงจันทร์ยานเนี่ยก็ส่งกลับมา แล้วก็คาดว่าในอนาคตจะมีภาพความละเอียดที่สูงขึ้นไปอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าใช้คำว่าอนาคตนะแต่ในรายงานข่าวว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าซึ่งคิดว่าตอนนี้น่าจะลงส่งภาพมาแล้วด้วยเพราะว่าเขาบอกว่าเนี่ยเขาจะติดตั้งเสาอากาศทำให้มันมีการส่งสัญญาณที่ดีขึ้น
<chuckles> อีกไม่กี่ชั่วโมง อืม ค่ะ
ภาพที่ชัดขึ้นก็จะส่งตามมาทีนี้ภารกิจBlue Ghost เนี่ยเขาส่งยานขึ้นไปทำไมเนาะก็จะมีการทดสอบการใช้ GPS บนดวงจันทร์แล้วก็จะมีการเก็บตัวอย่างบนดวงจันทร์กลับมาด้วยแล้วก็จะดูผลกระทบจากสภาพอากาศในอวกาศต่อสนามแม่เหล็กโลกด้วยหลังจากที่ยาน Blue Ghost ลงจอดที่พื้นผิวดวงจันทร์เนาะบริษัทตัดสินใจที่จะไม่ถ่ายทอดสดการลงจอด ส่งมายังโลกปกติเราจะเห็นภารกิจอวกาศว่ามันจะมีการถ่ายทอดสดตั้งแต่ขึ้นจนลงอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี้ยเขาตัดสินใจว่าจะไม่ถ่ายทอดนะเพราะว่าจะต้องรักษาแบนด์วิดต์ไว้สำหรับการวัดระยะไกลแล้วก็ระบบความปลอดภัยของตัวยานด้วยมันก็เลยเป็นส่วนช่วยหนึ่งที่ทำให้ยาน
ค่ะ อืม
Blue Ghost เนี่ยสามารถหลีกเลี่ยงอันตรายแล้วก็ลงจอดได้อย่างแม่นยำอย่างที่พี่ปุ๊กบอกมาเมื่อกี้สามารถหลบก้อนหินขนาดใหญ่บนพื้นผิวได้อย่างน้อย2ก้อนทำให้มันลงจอดได้ดี
ค่ะ อืม อืม พอดี เขาก็ยังบอกอีกนะคะว่าหลังจากลงจอดของยาน Blue Ghost เนี่ย เขาก็ยังดำเนินการวิจัยทางวิทยาศาสตร์เป็นเวลา 14 วันเลยค่ะน้องนัท ก็ถ้าเทียบเท่าหรือว่าเทียบเท่ากับ 1 วันบนดวงจันทร์นั่นเองนะคะ โดย CEO เขาก็บอกว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นช่วงเวลาต่อจากนี้ที่จะเป็นความท้าทาย แต่ว่าเขาก็มั่นใจนะว่าทีมงานเขาอะจะทำภารกิจสำเร็จค่ะ
ก่อนที่ยาน Blue Ghost จะถึงดวงจันทร์รู้ไหมว่าเขาเดินทางไปแล้วทั้งหมดกี่กิโลเมตร
อือหือ
จริงๆระยะห่างระหว่างโลกกับดวงจันทร์อ่ะ
ก็ไกลแล้วนะ
มันไกลนะมันอยู่แค่ประมาณ 300,000 ไกลแต่ว่าถ้าเทียบกับระยะทางในอวกาศมันแค่ 300,000 กว่ากิโลเองแต่ว่าระยะทางที่
อืม
Blue Ghost อ่ะกว่าจะโคจรรอบโลกกว่าจะเหวี่ยงตัวเองจากรอบโลก
เดินทาง
ไปสู่ดวงจันทร์ใน
อืม
ความเร็วที่เหมาะสมอ่ะ Blue Ghost เดินทางไปแล้วกว่า 4,506,163.2 กิโลเมตรในระยะเวลา
ล้านกิโล
45 วัน
หลักล้านกิโลเมตร
ใช่ คือมันไม่สามารถพุ่งจากโลกไป
ปิ้วถึงเลย
ถึงเป็นระยะกระจัดอย่างนั้นไม่ได้ เพราะมันต้องอาศัยแรงเหวี่ยง
เขาจะต้องเหวี่ยงเพื่อเอาตัวเองเข้าใกล้ที่สุดใช่ไหม
ใช่ๆๆก็ต้องอาศัยแรงเหวี่ยงนู่นนี่นั่น กว่าจะถึงดวงจันทร์ก็ใช้เวลาไป 45 วัน โดยส่งข้อมูลกลับมายังโลกมากถึง 27 จิกะไบต์อาจจะเป็นข้อมูลในการเดินทางใดๆก็ตาม
อืม
ข้อมูลนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ดีในการสนับสนุนการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์ ซึ่งข่าวนี้มันก็บ่งบอกให้เห็นว่าภาคเอกชนอ่ะมันก็สามารถมีบทบาทในการที่จะสำรวจอวกาศ
อืม
ได้เช่นกัน แล้วก็อาจจะเป็นโครงการหนึ่งที่จะไปบุกเบิกเพิ่มศักยภาพของการสำรวจดวงจันทร์เชิงพาณิชย์ในอนาคตก็ได้ ข่าวต่อมาเป็นเรื่องราวของ ย้อนกลับไปของการปะทุของภูเขาไฟวิสุเวียสใกล้กับเมืองปอมเปอีเนาะเมื่อค.ศ. 79 อันนี้มีการค้นพบว่ามีสมองมนุษย์ชายคนหนึ่ง
ค่ะ
กลายเป็นแก้ว อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างน่าสนใจและถูกเผยแพร่ลงบนวารสารวิชาการ Scientific Report ก็มีข้อถกเถียงล่าสุดออกมาบอกว่าเนื้อเยื่อสมองของชายผู้นี้ที่กลายเป็นแก้วน่าจะเกิดขึ้นจากวิธีที่ค่อนข้างที่จะ
น่ากลัวนิดนึง
น่ากลัว น่ากลัวไหมก็น่ากลัวเป็นวิธีที่น่าสยดสยองมากที่สุดก็เป็นผลมาจากการปะทุของภูเขาไฟวิสุเวียสที่ปล่อยกระแสไพโรคลาสติกที่มันเป็นพวก ก๊าซร้อนเถ้าถ่านภูเขาไฟเศษหินภูเขาไฟที่มันปะทุขึ้นมาแล้วก็เคลื่อนที่ไป ในอากาศแล้วก็ตกปกคลุมลงบนพื้นผิวโลก ประมาณนั้น
ค่ะ ซึ่งการวิเคราะห์นะคะด้วยรังสี X ค่ะน้องนัทแล้วก็กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนเขาเผยนะคะว่าสมองเนี่ยต้องได้รับความร้อนกว่า 510 องศาเซลเซียสก่อนจะเย็นลงอย่างรวดเร็วเพื่อสร้างกระจกที่แท้จริง ซึ่งโดยโครงสร้างเนี่ยเขาจะไม่มีโครงสร้างผลึกเหลืออยู่เลยนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้นักวิทยาศาสตร์เขาก็เคยเชื่อกันว่ากระแสไพโรคลาสติกครั้งนี้ค่ะมีอุณหภูมิเพียง 465 องศาเซลเซียสเท่านั้น ดังนั้นมันจึง ให้เห็นว่าต้องมีกลุ่มเถ้าถ่านและก็ก๊าซที่ร้อนจัดมากกว่านั้นเข้าไปปกคลุมพื้นที่สังหารของผู้คน แล้วก็สุดท้ายแล้วคือฟิวสลายอย่างรวดเร็ว ความร้อนที่รุนแรงดังกล่าวเนี่ยทำให้สมองของเหยื่อเนี่ยค่ะระเบิดเนื่องจากน้ำในสมองก็คือระเหยอย่างรวดเร็วอำมหิตจริงอะเมื่อความร้อนนั้นแบบผ่านไปถึงเนื้อเยื่อสมองก็คือเป็นเศษแก้วไปแล้ว
คือมันโดนความร้อนแล้วก็เย็นตัวลงอย่างรวดเร็วทำให้การแข็งตัวของสมองเนี่ยมันไม่มีเวลาที่จะตกผลึกมันก็เลยมีเนื้อคล้ายๆแก้วอันนี้ก็คล้ายๆกับการเกิดหินออบซิเดียนเหมือนกันที่แบบ
อืม ค่ะ
หินออบซิเดียนมันจะเป็นหินที่มันมีสีดำคล้ายเนื้อแก้วมันเกิดจากพวกลาวาที่มันปะทุขึ้นมาแล้วมันเย็นตัวอย่างรวดเร็วมาก
อืม
มันก็เลยกลายเป็นหินเนื้อแก้วอันนี้ก็จะเคสการเกิดคล้ายๆกันแต่ว่างานนี้เคยมีคนโต้แย้งไว้แล้วนะเมื่อปี 2020 ซึ่งก็ถูกตีพิมพ์ลงในวารสาร Science and Technology of Archaeological Research เขาก็บอกว่า คนที่โต้แย้งตอนนั้นนะเขาบอกว่าอันนี้มันอาจจะไม่ใช่เนื้อเยื่อสมองจริงๆก็ได้นะมันอาจจะเป็นแก้วจริงๆเลยก็ได้ทีนี้งานวิจัยอันเนี้ยใน
อืม
Scientific Report ของข่าวเนี้ยเขาก็มาตีอีกครั้งนึงเขาบอกว่าเนี่ยเขาเห็นหลักฐานของสมองนะเขายังเห็นเครือข่ายที่ซับซ้อนของเซลล์ประสาทแล้วก็แอ็กซอนบางส่วนที่ยังมองเห็นได้อยู่แล้วก็ยังตรวจพบโปรตีนที่พบได้ทั่วไปของเนื้อเยื่อสมองของมนุษย์ ในตัวอย่างนี้ด้วยมันก็เป็นการโต้เถียงกันของงานวิจัยและอันนี้ก็จะเป็นงานวิจัยล่าสุดที่เขาวิจัยแล้วก็ให้ข้อมูลออกมาการโต้แย้งนี้เนาะมันก็เป็นหลักของวิทยาศาสตร์ที่เราถ้าเรามีข้อมูลชุดใหม่
อืม
มาโต้แย้งข้อมูลชุดเดิม
ค่ะ
ข้อมูลชุดเดิมมันอาจจะถูกลบล้างออกไปหรือว่าอะไรที่มันถูกต้องกว่ามันก็จะมา
อืม ตี
ตีอีกทีหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องราวของงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์และที่เล่ามาก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ยืนยันสิ่งนี้
อืม ค่ะ
เรื่องราวต่อมาเป็นเรื่องของอากาศร้อนนะคะก็มีงานวิจัยออกมาบอกว่า บุคคลที่อยู่ในพื้นที่ที่อากาศร้อนเนี่ยจะแก่ไวกว่าคนที่อยู่ในอากาศเย็นกว่า
อืม ค่ะ
อันนี้เริ่มกลัวเพราะว่าประเทศไทยอยู่ในเขตร้อนชื้น <laughs> อะไรอย่างนี้
ต้องบอกว่ายังไม่ทันเข้าหน้าร้อนตอนนี้ก็คือไม่เหลือ <chuckles>
แต่ว่า ใช่ต้องบอกก่อนว่าอายุของคนเราเนี่ยมันจะมีอายุทางชีววิทยาซึ่งมันจะเป็นตัวชี้วัดว่าร่างกายของเราเนี่ยทำงานได้ดียังไงในระดับโมเลกุลระดับเซลล์แล้วก็ระบบภายในซึ่งมันก็จะแตกต่างจากอายุตามปฏิทินที่เรานับตั้งแต่วันที่เราคลอดออกมา
ค่ะ
อายุทางชีววิทยาเนี่ยก็จะบ่งบอกถึงความเสี่ยงของการเป็นโรคความเสี่ยงของการเสียชีวิตที่มันเกิดจากการใช้
ชีวิตของแต่ละคน
ชีวิต ใช่ใช่พฤติกรรมของคนด้วยอันนี้งานวิจัยของข่าวนี้เนาะก็เผยแพร่ลงในวารสาร Science Advance คือเขาเนี่ยไปศึกษากลุ่มตัวอย่างที่เป็นคนในสหรัฐอเมริกาอายุ 56 ปีขึ้นไปจำนวน 3,600 คน แล้วก็เก็บตัวอย่างเลือดในช่วงเวลาต่างๆตลอดระยะการวิจัย 6 ปี ก็คือทำการวิจัยไปเลย
ค่ะ
6 ปี แล้วก็นำมาวิเคราะห์เพื่อดูการเปลี่ยนแปลงทาง epigenetic หรือว่าผลของพฤติกรรมและสิ่งแวดล้อมที่เขาเจอที่จะกระทบต่อการทำงานของยีนซึ่งจะบ่งบอกความสมบูรณ์ของ DNA ในตัวกลุ่มตัวอย่าง และก็เมื่อได้ข้อมูลทางเลือดแล้วใช่ปะอีกอันนึงก็คือจะรวบรวมข้อมูลเข้ากับประวัติดัชนีความร้อนของแต่ละสถานที่ที่ผู้เข้าร่วมเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ก็รวมเข้ากับจำนวนวันที่มีความร้อนด้วย
อืม
ซึ่งเป็นข้อมูลที่มาจากสำนักอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติเก็บข้อมูลมาตั้งแต่ 2010 ถึง 2016 ก็คือเท่ากับ 6 ปีที่วิจัย
6 ปีเก็บข้อมูลมา
ใช่
ค่ะ
ก็ระดับความร้อนก็จะแบ่งออกเป็น 3 ระดับคือระดับเฝ้าระวังก็จะมีตั้งแต่ 26 องศาเซลเซียสถึง 32 องศาเซลเซียส
ค่ะ
ระดับเฝ้าระวังสูงสุดก็คือ 32 องศาเซลเซียสถึง 39 องศาเซลเซียส
อืม
และระดับอันตรายก็คือ 39 องศาเซลเซียสถึง51 องศาเซลเซียสอ่ะ
มะเร็งผิวหนังก่อนหรือเปล่า51อะ <chuckles> ซึ่งการวิเคราะห์เผยให้เห็นนะคะว่าผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีจำนวนวันของความร้อนที่สูงมากเนี่ยก็จะมีอายุทางชีววิทยามากขึ้นไปด้วยก็กล่าวอย่างง่ายก็คือถ้าเราอยู่ในพื้นที่ที่ร้อนจำนวนวันมากขึ้น
อืม
ก็จะทำให้แก่มากขึ้น
อืม
ซึ่งทีมวิจัยค่ะเขาระบุถึงความสัมพันธ์นี้นะคะว่าถึงแม้ว่าจะอยู่ในการควบคุมปัจจัยอื่นหมายความว่าถ้าต่อให้เราควบคุมแล้วไม่ว่าจะเป็นอาหารแอลกอฮอล์บุหรี่หรือว่าไลฟ์สไตล์ของการกินต่างๆเนี่ย
อืมอืม อืม
ก็ความร้อนก็ยังมีผลของจำนวนวันก็ยิ่งทำให้ดูแก่
ใช่ๆซึ่งผู้เข้าร่วมกลุ่มตัวอย่างที่อยู่ในงานวิจัยเนาะในวันที่มีความร้อนสูงเนี่ยเขาก็บอกว่ามีอายุทางชีววิทยาเพิ่มขึ้นมากถึง14เดือนปีกว่าเลยนะเมื่อเทียบกับผู้คนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีวันความร้อนน้อยกว่า10วันต่อปี
อืม อืม
10วันต่อปีเองแต่อายุมากขึ้นไปปีกว่าอะไรอย่างงี้เออ
บ้าบอแก
ใช่ๆ
แล้วประเทศไทยมันจะไปเหลืออะไรวะนี่ยังไม่ได้เข้า summer นะอุณหภูมิคือแบบแสบผิวไปแล้วอะ
อื มๆๆๆๆ
แต่มันก็เป็นไปไม่ได้อะเพราะยังไงเราก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ในแดดอยู่ดีอะ
ใช่
ค่ะน้องนัทก็คือในวิทยาศาสตร์เขาก็บอกว่าเขายังไม่แน่ใจนะว่าเพราะเหตุใดทำไมถึงแบบเป็นแบบนี้อีกทั้งยังตั้งคำถามหลายข้อที่ต้องมานั่งตอบกันต่อไปว่าอากาศร้อนทำให้แก่ขึ้นได้ยังไงแล้วการอยู่ที่ร้อนจัดๆในเวลาสั้นๆแก่ขึ้นได้เร็วไหมหรือว่าการออกกำลังกายหรือว่าอยู่ในที่เย็นกว่าจะช่วยชะลอได้ไหมก็คือยังต้องศึกษาต่อ
อืม ยังไม่รู้อย่างที่บอกว่า
ต้องหาข้อมูลต่อไป
ใช่งานวิจัยเนี้ยมันเป็นงานวิจัยเชิงสำรวจเนาะเพราะฉะนั้นข้อมูลที่ได้จากการสำรวจมันอาจจะต้องลงลึกไปถึงงานวิจัยทาง DNA ว่าแบบอย่างที่พี่ปูบอกว่าทำไมความร้อนทำให้แก่ไวมันมีอะไรทำให้เทโลเมียร์อะไรสักอย่าง
ค่ะ อืม ใช่ เออ ถูกถูก
หดลงไหมอะไรอย่างเงี้ย
ฮอร์โมนในร่างกายอีกนะ
เออ
มันเขาเรียกว่าอะไรมันเชื่อมหมดอะมันสัมพันธ์หมด
ใช่ๆเออ ใช่ค่ะ เด็กชายอินเดียวัย 14 ปีสร้างสถิติคิดเลขเร็วในใจด้วยนะ
อืม
ที่สุดในโลก 6 รายการ อันนี้เป็นเรื่องราวของ
ดิฉันชอบข่าวเนี้ยที่สุดเลยน้องนัท
จากที่ดูมาเนาะ อันนี้เป็นเรื่องราวของคุณอารายันซูคลาเนาะ ก็เป็นเด็กหนุ่มวัย
ค่ะ
14 ที่ได้รับฉายาว่า Human Calculator
อือหือ
หรือว่ามนุษย์เครื่องคิดเลขก็
อืม
อย่างที่บอกว่าสามารถคิดเลขที่ค่อนข้างซับซ้อน 4 หลัก 5 หลักในใจได้
อืม
อันนี้ Guinness World Record หรือว่าองค์กรเอกชนที่รวบรวมบันทึกสถิติโลกที่มนุษย์สร้างขึ้นในด้านต่างๆ เขาก็ไปจัดทำการทดสอบสำหรับคุณอารยันขึ้น
ค่ะ
ก็จัดที่มหานครดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ก็ทำการทดสอบโดยการออกแบบโปรแกรมสุ่มตัวเลขในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้มีความท้าทายมากขึ้น
อืม
และให้คุณอารยันหรือว่าน้องที่อายุ 14 ปีเนี่ยดำเนินการบวกลบคูณหารเลขเหล่านั้นในใจโดยที่ไม่มีกระดาษทด
อืม
แล้วก็ให้เขียนคำตอบที่ถูกต้องให้ที่สุดให้ไวที่สุด ก็อารยันเนี่ยทำลายสถิติโลกไปถึง 6 รายการ ก็อย่างเช่น รายการแรกเนาะสามารถบวกเลขในใจหลักพัน หลักพันก็คือเลข 4 หลักจำนวน 100 ตัวแบบสุ่มได้
อืม เอางี้ดีกว่าน้องนัท
เอา ได้ในเวลาทั้งหมด 30 วินาทีอะ
เอางี้ค่ะคุณผู้ฟัง เอา2596บวก1958เอาแบบมีกระดาษทดด้วยอะไม่คิดในใจนะดิฉันให้เวลา30วินาที หมดเวลาค่ะเพราะเขาใช้เวลาทั้งหมดนี้4หลักนี้100ตัว100ชุดนะคะ4หลักเนี่ยเขาใช้ทั้งหมด30วินาทีค่ะ
โดยที่ไม่ทด
แล้วเขายังบอกอีกใช่ไหมคะน้องนัทเขาบอกอีกว่าถ้าแบบบวกเลขในใจหลักหมื่น5หลักนะ50ตัวก็คือ50ชุดนะ บวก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 เชื่อไหมเขาใช้กี่วินาทีคะน้องนัท
18.71 วินาทีอ่ะแล้วก็คูณนะนี่คูณนะคูณเลขในใจหลักหมื่นหลักหมื่นคือ5หลักจำนวน2ตัวเอา5หลักคูณกับ5หลักอะลองนึกดิ
โดยไม่มีกระดาษทดนะคิดในใจนะ
แบบ เขาใช้เวลาทั้งหมด51วินาที 51.69 วินาทีแล้วก็คูณเลขในใจหลัก10ล้านไม่ใช่หลักล้านนะ10ล้านคือ8หลักจำนวน 2 ตัวแบบสุ่มใช้เวลาทั้งหมด2นาทีกับ
คูณนะ
35.41 วินาทีคูณหลัก10ล้านน่ะ
<laughs> เครื่องคิดเลขแม่ง error ไปแล้วป่ะ <laughs>
คือที่เลขหลักไม่ถึงอะ <laughs> แล้วก็หารตัวเลขในใจหลักล้านล้านล้าน20หลักด้วยตัวเลขหลักโอ้นี่ฟังแล้วคิดตามด้วยนะด้วยตัวเลขหลักพันล้าน10หลักหรือว่า10 หลักเนาะแบบสุ่มใช้เวลาทั้งหมด5นาที42วินาที
อืม ค่ะ อืมทุกคนคงคิดใช่ไหมคะว่าระหว่างที่เขาคิดเนี่ย เขาคิดอะไรอยู่ในหัวเราได้คำตอบด้วยนะคะเออเขาบอกว่าอะไรคะน้องนัท
ใช่แบบกลไก สมองเขาคิดอะไรอยู่ เขาไม่ได้คิดอะไรเลยผมแค่ ผมบอกไม่ได้ว่าในหัวผมมาคิดอะไรอยู่แต่ผมแค่ทำมันได้เฉย
เป็นไง ในขณะที่เราคิดไปแล้วว่าเราคิดอยู่อ่ะเขาบอกเขาไม่ได้คิดอะไรเลยเขาคิดได้ในหัวเฉยๆ
ๆก็แค่คิดมันไป เอออ่ะ แม่เขา
ซึ่งแม่เขาค่ะก็คือบทสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็ถามสัมภาษณ์แม่นะคะเขาก็บอกว่าเออเนี่ยคือเขาก็เล่าให้ฟังว่าตั้งแต่เด็กๆเนี่ยก็คือเป็นคนที่เด็กคนนี้คือเป็นคนที่แบบเก่งตัวเลขมากๆก็คือจะรักการเรียนตัวเลขอยู่กับตัวเลขตั้งแต่6ขวบเท่ากับว่าคุณแม่เขาอะเห็นแววตั้งแต่6ขวบค่ะซึ่งแม่เขาก็ไม่พลาดโอกาสนี้อยู่แล้วเขาก็สนับสนุนเด็กคนนี้ซึ่งตอน8ขวบเนี่ยเขาก็พาไปแข่งระดับนานาชาติแล้วก็คือได้รางวัลต่างๆมาซึ่งก็เป็นการประสบความสำเร็จก็คือพ่อแม่เห็นแววลูกแล้วก็สนับสนุนแล้วก็ประสบความสำเร็จนั่นเองซึ่งตอนจบค่ะเขาก็พูดเหมือนประมาณว่าครอบครัวเขาอ่ะไม่มีเครือญาติหรือว่าในครอบครัวไม่มีคนที่มีความสามารถแบบอารยันเลยนะซึ่งเด็กคนนี้ได้จากตัวเขาเองและคำนวณก็ได้จากตัวเขาเองโดยที่มีแค่พ่อแม่สนับสนุน
อืม อืม
เท่านั้นเอง
ก็มาจากตัวเขานั่นแหละ
ใช่ก็เลยบทความนี้ก็เลยเหมือนกับว่าข่าวนี้ก็เลยเหมือนกับว่าอย่าเพิ่งย่อท้อนะคะถ้ารู้ว่าแบบมันมีอุปสรรคหรือว่าอะไรบางอย่างมันอาจจะตัวเราอาจจะมีคุณสมบัติพิเศษในตัวของเราเองอยู่
เออๆๆ ก็แค่ค้นให้เจอแล้วก็ถ้ามีคนสนับสนุนมันก็จะยิ่งส่งเสริมกันมากขึ้นไปอีก
ใช่ อืม
ก่อนจากกันไปกับ Science Cloud episode นี้เนาะเราจะมาดูสภาพอากาศในช่วง วีคหน้านิดนึง ในวันที่ 6-8 เนาะก็ประเทศไทยตอนบนเนี่ยจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด อาจจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นด้วยก็ได้ อาจจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง แล้วก็อาจจะมีลูกเห็บตกบางแห่ง ก็อาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะคะสำหรับภาคใต้อ่าวไทยแล้วก็ทะเลอันดามันเนาะก็จะมีลมตะวันออกพัดเข้ามาปกคลุมทำให้ ลมมีกำลังแรงมากขึ้น ภาคใต้ก็จะมีฝนชุกฝนตกมากขึ้นในช่วง 6-8 มีนาคม แล้วก็คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยเนี่ยมีกำลังแรงขึ้น อ่าวไทยมีคลื่นสูง 1-2 เมตร อันดามันมีคลื่นสูง 1 เมตร ก็คือคลื่นน้อยกว่าอ่าวไทย
อืม
แล้วก็อาจจะมีฝนฟ้าคะนองมากขึ้น สำหรับวันที่ 9-10 มีนาคมก็คืออาทิตย์หน้า
ค่ะ
จะมีความกดอากาศต่ำเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน
อืม
ความกดอากาศต่ำเนี่ยจะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนร้อนขึ้น แล้วก็มีอากาศร้อนจัดได้ในบางพื้นที่
Oh my god
ทุกวันนี้มัน ก็ร้อนอยู่แล้ว
Oh my god <chuckles>
อากาศร้อนทำให้แก่ไว
หน้าแก่ Oh my god
<laughs> ใช่ มีอากาศร้อนบางพื้นที่
บางทีก็คิดนะว่าต้องใส่ไอ้โม่งมาทำงานเปล่าวะ
<laughs> อันนี้ประเทศไทยตอนบนนะ สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง อีสานใต้ แล้วก็ภาคกลางตอนล่างแถวๆเนี้ย
ค่ะ
รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออกเนี่ย อาจจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางแห่ง และสำหรับภาคใต้ก็จะมีฝนน้อย อันนี้ช่วง 9-10 มีนาเนาะ มีฝนน้อย มีคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันเนี่ย คลื่นสูงต่ำกว่า 1 เมตร ก็คือคลื่นลดจากช่วง 6-8 มีนาแล้ว แต่ว่าก็ยังมีบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงอยู่
ค่ะ
ประมาณนั้น อันนี้สภาพอากาศทั่วไปเอามาเล่าให้ฟังกัน เพื่อที่จะเตรียมรับมือว่าไม่ว่าจะเป็นฝนไม่ว่าจะเป็นร้อนช่วงนี้มัน
ค่ะ เผื่ออยากจะไปเที่ยวทะเลจะได้รู้ว่าคลื่นสูงไม่สูง
ใช่ ช่วงนี้มันมีทั้งฝนและร้อนสลับกันไปก็งงๆเหมือนกัน อากาศเมืองไทยเราก็งง
ก็ดูแลสุขภาพเหมือนกันนะเพราะว่าอากาศเปลี่ยนก็มีผลทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่แหละก็ต้องดูแลสุขภาพให้แข็งแรงกันต่อไป
ใช่ ใช่ ยิ่งอากาศร้อน
อืม
เรื่องอาหารการกินก็สำคัญ
ใช่ๆ สำคัญ
ไม่ว่าแบบ อาหารมันจะเสียง่ายอะไรเงี้ย ก็ระวังกันไว้
ๆค่ะ
สำหรับวันนี้ถ้าให้ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้รายการไซคาวเราด้วย แล้วก็อย่าลืมไปดูรายการอื่นๆในช่อง YouTube NSMthailand ไม่ว่าจะเป็นเล่าเข้มๆของคุณอิดเขา
<chuckles>
เฮียเอ๊ะ ยังไงนะอันนี้ก็
อืม ค่ะ
น่าสนใจ ก็ไปฟังไปกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราได้เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนี่ยทำรายการต่อไปเรื่อยๆสำหรับวันนี้นัดกับพี่ปุ๊กลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ